สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับรายการ ปั้นฝันให้เป็นจริงอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาในเรื่อง twenty facts about me หรือเรียกสั้นๆว่าในภาษาไทยว่า ยี่สิบ อย่างเกี่ยวกับตัวฉัน ซึ่งเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง หนูชื่อมิมมี่ ข้อที่สอง ทำไมชื่อมิมมี่ เพราะว่าหนู เอ่อพ่อกับแม่ตั้งให้ชื่อว่ามิม แล้ว เจ๊ของหนูก็ตั้งชื่อให้ว่ามี่ ก็เลยรวมมาเป็นก็เลยมิมมี่ค่ะ ข้อที่ สาม โตขึ้นหนูอยากเป็น สถาบันนี้ หรือไม่ก็คนทำเค้กนะ ข้อที่สี่ ตอนเล็กๆไม่ชอบกินผัก ถึงตอนนี้ก็ไม่ชอบกินอยู่เดิม ข้อที่ ห้านะคะ อืม อ๋อ มีน้องชาย อยู่หนึ่งคน ชื่อว่ามาติน ข้อที่หก น้องชายทำไมชื่อมาติน เพราะว่า เอ่อ มีเพื่อนที่โรงเรียนคนหนึ่งชื่อว่าติน ก็แต่ว่ามันดูแปลกๆไปก็เลย หาชื่อ มาอีกเพิ่มเติมก็เป็นมาตินค่ะ ข้อที่เจ็ด นะคะอืม ชอบดูทีวี มาก ชอบดูการ์ตูนอะไรเนี่ย ข้อที่ เก้าแล้วใช่ไหม อ้อแปดอยู่ ทำไมถึงใส่แว่นเพราะว่าสายตาสั้น ข้อที่เก้า สายตาสั้นสองร้อยเจ็ดสิบตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าค่อยไปวัดละกัน ข้อที่สิบ อะไรดีวะ อ๋อ นี่ไง เรียนอยู่โรงเรียนจอย ข้อที่สิบเอ็ดมีเพื่อนสนิท อยู่สามคน น้ำใจซี ฟูจิ ข้อที่สิบสอง เคยบอกตอนเมื่อกี้บอกใช่ไหมว่าไม่ชอบกินผัก แล้วมีอย่างที่ไม่ชอบเลยข้าวต้ม มันดูเหมือนจืดจากน้ำผสมกับข้าว อยากอยากกิน ข้อที่เท่าไหร่แล้ว อ๋อสิบสาม อืม ชอบ อัดรายการเป็นที่สุดเลย เช่นอัดรายการอะไรอย่างเนี้ยที่อัดรายการอยู่เนี่ย ข้อที่สิบ สี่ ชอบกินอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะซาซิมิ เฮ้ยอย่าพูดดีกว่า ข้อที่สิบห้า ตอนนี้ยังท่องกอไก่ถึงฮอพูดไม่ได้ ลืม ตั้งแต่อนุบาลยังไม่ได้ท่องนานเลยต้องกลับไปท่องเลยละ ข้อที่สิบหกอืม อืมอะไรดีวะ อ๋อตอนนี้มีห้องของตัวเองแล้ว ข้อที่สิบเจ็ดอืม อืมมีแม่ชื่อว่าแมม ข้อที่สิบแปด มีพ่อชื่อว่าบอยอืมข้อที่สิบเก้าอืม เกือบสุดท้ายแล้วเหรอ ข้อที่สิบเก้าก็ อ๋อ มีน้าชื่อว่าน้าโอน้าอุน้าแอล น้าอิง อืมส่วน ข้อที่ยี่สิบข้อสุดท้ายละ อืม อ๋อ อืม ชอบเรียนวิชาโรบอท หนุกมากเลยวันนี้วันอาทิตย์เย่ดีใจมากได้ไปเรียนโรบอทอืมและ นะคะต้อง การเล่นก็ต้องมีการแชท ไปแท็กเพื่อน ขอแท็ก เด็กจิ๋วชิวเอ้า จะได้สันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย